รอบนี้มาแบบ Full HD ภาพเต็มจอ เข้าห้องน้ำดีกว่าในเกม โอ้ มีแขกรับเชิญสินะ เย้ เฮ้ นายอะ เฮ้ นายอะ เปล่าครับ ดีกว่า โอ้ พระสงฆ์ เปล่าครับ โอ้ ไม่ ไม่ ไม่นะ เปล่าครับ โอ้ พระสงฆ์ โอ้ พระสงฆ์แย่มาก เข้าห้องน้ำดีกว่า <laughs> ขอจะพากย์สองรอบเลยนะฮะ เข้าห้องน้ำดีกว่า มีแขกรับเชิญสินะ นายเป็นแขกรับเชิญสินะ ใช่ครับ ไม่ไงอะ เปล่าครับ โอ้ พระสงฆ์ เปล่าครับ ไม่มีอะไรมากครับ ไม่มีอะไรครับ ไหน หายไปไหนแล้ว โอ้ พระสงฆ์ พระสงฆ์มันโคตรแย่มากเลย